บอกเลยถ้ามันล็อกวายมาจังซี่ละเพื่อนมันต้องถอนเลยนะอุ้ยผู้ใหม่เพื่อนโอ้ยเจ็บไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
นับ9 1 2นับต่อไป3 4 1 2 3 4 1จักรีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้หน้าเกมของดอกไม้ไฟของเราไฟเออตลอด <laughs> ไปมาเปิด bet ยี่อะไรดีกว่าวันนี้ถึงวันที่578เอา bet ยี่ไว้ยังไงเราฟรีไปเลยเมื่อหมุนที่2เฮ้ยบัวบานสยามภพเอาแล้วนะขอไหวลองนะเกมนี้บอกเลยว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งเกมนะผมนะถือว่าถ้ามันแตกล็อกวายมาได้3แถวนะเต็มข้อรอเต็มแข้งเราต้องหาวายสักหนึ่งตัวเพื่อนครับให้มันล็อกให้กูก่อนเนี่ยตอนเนี้ย เลยไปหนึ่งทีเลยทักรักเธอ รักเธอติดบัตรโทมูลต้องไปเมื่อฉันสบตาเธอแค่ครั้งเดียวหัวใจสั่นเอาไปอยู่ข้างหลังเชียวเพื่อนครับหัวใจสั่นมันเลยมาเอ้ยมาสองโตแล้วสูอย่างนี้แหละที่กูต้องการละโอ้ยสวยหรูครับผมไม่ขึ้นบานเอาดีมันต้องจังทีมันต้องรอนะถ้าแถว3มาอีกทีนะกูรู้เลยนะกูรู้รออะไรแถว3แถว3อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับตัวเองนะมีลูกคิวไหลไปมีเคมาหนึ่งทีโผล่ปากมา1,200ดอกนี้ไปเพื่อนนี่แหละที่กูต้องการโอ้โหถ้ามีแถว3นะกูเกิดเลยอ่ะแม่เอ้ยเท่าไหร่ครับผม2,700วันเจ็บเลยตัวเองนะไปเบสลอยเลยนะครับนะจะบอกให้นะลูกเอมาสวยงามครับมีน้องหมวกหอมผางไป2,400โอ้เต็มคอหวานเจี๊ยบเลยตัวเองนะอุ้ย ทำเป็นเล่นนะเพื่อนครับมันสุดนะภายนอกก็มี บอกเลยถ้ามันล็อกวายมาจังซี่ละเพื่อนมันต้องถอนเลยนะอุ้ยผู้ใหม่เพื่อนโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน <laughs> หวานเจี๊ยบเลยไม่7,200ครับผมเข้าฟรีหน่อยโอเคมึงเอ้ย สั่งได้ดังใจโอ้ เจ็บไปทั้งหัวใจเดินไม่ยังทน ไม่มีเหตุผลให้คนใจร้าย โอ้ยอะไรไม่ไหลเลยเพื่อนครับ เจไหนซื้อ ไหลเอโอ้ my god โอระโอ้ my god คิวมาสวยไหลเกหน่อยไม่ได้เลยหรอ บ้าบอจริงเลยทีเดียวสองหมุนสุดท้ายล็อกไว้ไปไงกูมาแล้วละมาหนึ่งตัวมีผู้ไอเดอร์คิวผมทางไปสวยงามลูกพ่อ ไปกันนะพี่ว่าไงจ้านั้นสองหมุนลูกคิวมาตีระรายต่อไปนี้กู สุดท้ายแล้วเราจะเป็นรักเจไดซื้อเจไดซื้อมามีไว้หนึ่งรอบมีเคสวยงามมีเคเต็มก็ผมผ่านไปครับ720โอ้โห ไม่มาทำไมไม่รักทำไมไม่บอก แม่เท่าไหร่ 4,000 เพื่อนครับ พอเลิกเลยดีกว่าเพื่อนโอเควันนี้ก็ได้มาที่ประมาณ 17,000 นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย